สวัสดีค่ะ ดิฉัน Extern จิราภานะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Lifelong PPI ค่ะ จากโจทย์นะคะคำกล่าวที่ว่าผู้ป่วยที่admit ในโรงพยาบาลจาก Peptic Ulcer ควรพิจารณาให้ Lifelong Acid Suppression ค่ะ ขยายความจากโจทย์นะคะ ผู้ป่วยที่เป็น Peptic Ulcer ควรหยุดสูบบุหรี่ หยุดดื่มแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการใช้ NSAID และควรได้รับการรักษา H. pylori ค่ะ การให้ PPI นะคะ สามารถหยุดให้หลังจากรักษาไปแล้ว 3 เดือน ถ้าได้นำสิ่งกระตุ้นที่กล่าวออกไปเนี่ยออกไปแล้ว ได้แก่การสูบบุหรี่ ดื่มสุรา และการใช้ยาต่างๆ ค่ะ และข้อบ่งชี้ของ Long Term PPI ได้แก่ผู้ป่วยที่มี ulcer complication ได้แก่ bleeding obstruction และ perforation ผู้ป่วยที่เป็น high risk ในกลุ่มที่ใช้ NSAID และ aspirin ผู้ป่วยที่มีประวัติ recurrent ulcer bleeding และผู้ที่สูบบุหรี่ที่มีประวัติเคยเป็น peptic ulcer ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัว sucralfate เนี่ยยังช่วยในการลดกรดเสริมคู่ไปกับการให้ PPI ด้วยค่ะ เรื่องแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็พูดถึง role of PPI in upper GI disorder ค่ะสำหรับ paper ที่นำมานะคะนำมาจาก Gastroenterology and Hepatology ปี 2018 The Role of Proton Pump Inhibitor in the Management of Upper Gastrointestinal Disorder ค่ะ ได้กล่าวไว้ว่า Proton Pump Inhibitor เนี่ยใช้ในการรักษา GERD Barrett Esophagus Eosinophilic Esophagitis และ Dyspepsia และยิ่งไปกว่านั้นก็ใช้ในการรักษา H. pylori infection และป้องกันการเกิด upper GI ulcer และ bleeding ในผู้ป่วยที่ใช้แอสไพรินและ NSAID ค่ะ การให้ PPI ควรใช้เมื่อมี indication และไม่มี role ในการให้ PPI ต่อ เมื่อไม่สามารถช่วยลดอาการของผู้ป่วยได้ค่ะสำหรับ role ในการให้ PPI ในผู้ป่วย GERD นะคะ American College of Gastroenterology มี strong recommendation สำหรับการให้ PPI 8 สัปดาห์ในการรักษา erosive esophagitis ในช่วงแรกค่ะสำหรับการกิน PPI นะคะ ควรกิน 1 ชั่วโมงก่อนอาหาร จะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะสำหรับ Systematic Review ที่เปรียบเทียบระหว่าง On Demand PPI กับ Continuous PPI นะคะ ผลพบว่าความพอใจของผู้ป่วยไม่ต่างกันในการรักษาอาการในผู้ป่วย Non-erosive Reflux Disease ค่ะสำหรับ role ในการให้ PPI ใน H. pylori infection American College of Gastroenterology ได้แนะนำให้รักษาผู้ป่วยทุกคนที่ตรวจพบ H. pylori positive การให้ monotherapy ไม่มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อ H. pylori การให้ PPI คู่กับ antibiotic จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัด H. pylori ได้มากกว่าการให้ antibiotic อย่างเดียว เนื่องจาก PPI เพิ่ม pH ในกระเพาะอาหาร ทำให้ antibiotic ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น และ PPI ลดการหลั่งกรด เพิ่มความเข้มข้นของ antibiotic ในกระเพาะอาหารมากขึ้นค่ะ สำหรับการให้ PPI เพื่อลดการเกิด GI bleeding ที่ associate กับ antiplatelet นะคะ พบว่าการให้ low dose aspirin เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด upper และ lower GI bleeding ค่ะ เช่นกันกับการให้ dual antiplatelet นะคะ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด GI bleeding 2-3 เท่า ผู้ป่วยที่ on dual antiplatelet ที่เคยมีประวัติ GI bleed มาก่อน มี complication ของ peptic ulcer มีประวัติการใช้ anticoagulant NSAID และมีประวัติ H. pylori infection มีความเสี่ยงที่จะเกิด GI bleeding มากกว่าผู้อื่นนะคะ โดย PPI เนี่ยจะช่วยลดกรดได้ถึง 36 ชั่วโมง ซึ่งจะช่วย promote healing ulcer และ stabilize thrombi บริเวณตรงนั้นค่ะ จากการศึกษา observational study และ RCT study นะคะ พบว่าการให้ PPI คู่กับ antiplatelet จะลดการเกิด GI bleed ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มีบางการศึกษารายงานว่าการให้ PPI จะลดประสิทธิภาพของ clopidogrel ซึ่งอาจทำให้เกิด cardiovascular event ตามมาได้ค่ะ โดยสรุปนะคะ การให้ PPI ในผู้ป่วยที่ on dual antiplatelet ควรให้ในคนที่เคยมีประวัติ หรือมีความเสี่ยงต่อการเกิด GI bleeding ค่ะ การให้ PPI เป็น routine ไม่แนะนำในผู้ป่วยที่ไม่มีความเสี่ยงต่อ GI bleeding นะคะ สำหรับการให้ PPI เพื่อลดการเกิด GI bleeding ที่ associate กับ NSAID นะคะ ACG Guideline recommend ให้ daily PPI คู่กับ NSAID เพื่อลดการเกิด gastric ulcer และ duodenal ulcer และ complication ที่สามารถเกิดได้จาก NSAID ค่ะ ต่อไปจะเป็นการศึกษาของการสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นความเสี่ยงต่อการเกิด Peptic Ulcer Disease ค่ะ สำหรับบทความที่กล่าวถึงนะคะ มาจากวารสาร Epidemiology ตีพิมพ์เมื่อปี 2000 ค่ะ เป็นการศึกษาในประเทศเดนมาร์กกลุ่มตัวอย่าง 26,000 คน โดยใช้เวลา follow up case เฉลี่ย 13.4 ปีค่ะ พบว่าการสูบบุหรี่มากกว่า 15 มวนต่อวัน เพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็น Peptic Ulcer Disease 3 เท่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่สูบ และพบว่าการดื่มแอลกอฮอล์มากกว่า 42 drink ต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงที่จะมี bleeding 4.4 เท่ามากกว่ากลุ่มคนที่ดื่มน้อยกว่า 1 drink ต่อสัปดาห์ค่ะ ตารางนี้เป็นตารางกลุ่มตัวอย่างของกลุ่มสูบบุหรี่และดื่มสุราในการศึกษาที่ระยะเวลาและจำนวนที่ต่างกันค่ะ โดยการสูบบุหรี่และการดื่มสุรากับการเกิด Peptic Ulcer เป็นแบบ dose dependent ค่ะ ยิ่งสูบมากหรือดื่มมากจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้มากขึ้นค่ะ สำหรับหัวข้อต่อไปจะเป็นการพูดถึงการใช้ Lifelong PPI ค่ะ จาก paper ของ American Gastroenterological Association ตีพิมพ์เมื่อปี 2017 The Risks and Benefits of Long-Term Use of Proton Pump Inhibitors Expert Review and Best Practice Advice from the American Gastroenterological Association นะคะ มี 10 Best Practice Recommendation เกี่ยวข้องกับการใช้ PPI กล่าวโดยสรุปการใช้ PPI ในผู้ป่วย GERD และ Acid Related Complication จะให้ PPI Short Term for Healing และ Long Term ในการควบคุมอาการของโรค ในกลุ่มผู้ป่วย Uncomplicated GERD ที่ตอบสนองต่อ Short Term PPI ควรพยายามที่จะหยุดหรือลดการใช้ PPI ลงก่อน หากไม่สามารถลดได้ควรพิจารณา Ambulatory Esophageal pH Monitoring ก่อนที่จะเริ่ม Long Term Use of PPI ค่ะ ในกลุ่ม Barrett Esophagus และ Symptomatic GERD ควรให้ Long Term PPI ค่ะ เช่นกันกับกลุ่ม Asymptomatic Patients with Barrett Esophagus ควรพิจารณาให้ Long Term PPI ค่ะ ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิด Ulcer Related Bleeding จาก NSAID นะคะ หากยังมีการใช้ NSAID อยู่ก็ควรให้ PPI คู่กันต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นการพูดถึงความเสี่ยงของการใช้ Long Term PPI จาก Paper The Risk of Long-Term Use of Proton Pump Inhibitor A Critical Review ตีพิมพ์เมื่อปี 2019 พบว่าความเสี่ยงของการใช้ Long Term Use PPI ได้แก่ C. difficile infection โดย mechanism นะคะ เกิดจาก Long Term Gastric Acid Suppression มีผลเปลี่ยนแปลง Colonic Microbiome ลด resistance ต่อการ colonization หรือ barrier ต่อตัว C. difficile ค่ะ ทำให้เกิดการติดเชื้อ C. difficile ขึ้นมานะคะ จึงแนะนำให้หยุด PPI เมื่อไม่มี indication ค่ะ ต่อมาคือเรื่อง dementia นะคะ พบว่า PPI รบกวนการทำงานของเอนไซม์ที่ทำลาย beta amyloid เกิดการสะสมของ beta amyloid ทำให้เกิด dementia ค่ะ แต่การศึกษายังเป็น low quality evidence ต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมต่อไป นอกจากนี้ยังพบว่าการใช้ long term PPI เกี่ยวข้องกับการเกิด acute interstitial nephritis รวมทั้งยังเกี่ยวข้องกับ progression ของ CKD จึงควรพิจารณาการใช้ PPI ในผู้ป่วย CKD ค่ะ ความเสี่ยงต่อไปคือ pneumonia โดยพบว่าการเพิ่มขึ้นของ gastric pH จะ promote bacterial overgrowth นำไปสู่การเกิด colonization ใน trachea และเกิด pneumonia ตามมา และ PPI เนี่ยยังลด immune cell function เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้อีกค่ะ บางการศึกษาเชื่อว่า PPI ยังมีผล interaction กับ antiplatelet ลดประสิทธิภาพของ antiplatelet ในการป้องกัน cardiovascular event แต่อย่างไรก็ตามผลการศึกษายังไม่ชัดเจนค่ะ PPI ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด spontaneous bacterial peritonitis จากการเปลี่ยนแปลง pH ในลำไส้ทำให้เกิด bacterial translocation และเกิด peritonitis ตามมาในผู้ป่วย cirrhosis และ liver disease ค่ะ ความเสี่ยงต่อมาคือ micronutrient deficiency ค่ะ ได้แก่ hypomagnesemia สันนิษฐานว่าเกิดจากการลด affinity ของ magnesium transport receptor ทำให้ลดการดูดซึมของแมกนีเซียมค่ะ สำหรับวิตามิน B12 และแคลเซียม deficiency นะคะ เกิดจากการลดลงของกรดในกระเพาะอาหาร ลดการดูดซึมของสารทั้งสองตัวลงด้วยค่ะ สุดท้ายนี้การใช้ long term PPI ยังเกี่ยวข้องกับการลดลงของ bone mineral density ซึ่งเกิดจากการลดลงของแคลเซียม absorption ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นค่ะ หัวข้อต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิด-19 กับ proton pump inhibitor และ peptic ulcer ค่ะ บทความแรกนะคะ เป็นบทความจาก American Journal of Gastroenterology ที่ตีพิมพ์เมื่อสิงหา 2020 พูดถึงการเพิ่มความเสี่ยงของการติดโควิด-19 ในกลุ่มคนที่ใช้ PPI ค่ะ โดยบทความนี้สรุปว่าการใช้ PPI เพิ่ม risk ต่อการเกิดโควิด-19 จากการเพิ่มขึ้นของ pH ในกระเพาะอาหาร เพิ่มโอกาสการเกิด enteric infection และการศึกษานี้นะคะได้ทำ National Health Survey รวบรวมผู้ตอบแบบสอบถาม 53,130 คน โดยพบว่าผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วย PPI 2 ครั้งต่อวัน มีโอกาสการเกิดโควิด-19 positive มากกว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับ PPI 1 ครั้งต่อวันค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เราจะจ่าย PPI ให้ผู้ป่วยควรจ่ายในเฉพาะคนที่มี indication ค่ะ บทความต่อไปเป็นการศึกษาแบบ Systemic Review ค่ะ ตีพิมพ์เมื่อมีนา 2021 เกี่ยวกับ proton pump inhibitor กับการติดเชื้อโควิด-19 โดยทำการศึกษาจาก 12 study รวมกลุ่มตัวอย่าง 290,000 คนค่ะ ผลการศึกษาพบว่า PPI ไม่เกี่ยวข้องต่อโอกาสการติดเชื้อโควิด-19 ที่ odds ratio 1.56 ค่ะ แต่ผลการศึกษานะคะพบว่า PPI เกี่ยวข้องกับ poor outcome ในผู้ป่วยโควิด-19 โดยเชื่อว่า severity ที่เพิ่มขึ้นเกิดจากการลดลงของกรดในกระเพาะอาหาร โดยไวรัสจะใช้ ACE2 receptor ที่มีอยู่ทั่ว intestinal tract เพื่อ invade และ replicate ใน enterocyte ส่งผลให้เกิด gastritis enteritis และ colitis ตามมา นอกจากนี้การเพิ่มขึ้นของ viral load ทำให้ไวรัสออกสู่ส่วนต่างๆของร่างกายนอกจาก GI tract ทำให้เกิด inflammation ที่ lung ผ่านทาง gut lung axis หรืออวัยวะอื่นๆ ผ่าน cytokine release syndrome ค่ะ กล่าวโดยสรุป PPI promote development of pneumonia จากการลดลงของกรดในกระเพาะอาหาร การใช้ PPI เป็นหนึ่งในความเสี่ยงการเพิ่ม ARDS ในผู้ป่วยโควิด-19 ที่อยู่ในโรงพยาบาลค่ะ แต่ใน paper นี้ยังมี publication bias อยู่ ต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปค่ะ ในทางกลับกันนะคะ paper ของ World Journal of Clinical Case ตีพิมพ์เมื่อเมษายน 2021 ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับ relationship ระหว่าง PPI กับ COVID-19 เป็นการศึกษาแบบ Systematic Review 9 paper ผลออกมานะคะ พบว่า PPI เนี่ยสามารถใช้ป้องกันและรักษาโควิด-19 ได้ โดย PPI เนี่ยจะไปหยุดการทำงานของ V-ATPase ค่ะ ทำให้เกิดการ loss pH gradient ระหว่าง membrane ของไลโซโซมกับเอนโดโซม ลด viral replication ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ PPI ยังมี anti-fibrotic effect ทำให้เกิด improvement ในผู้ป่วยที่เป็น idiopathic pulmonary fibrosis ได้อีกค่ะ ต่อไปจะเป็นการพูดถึงโควิด-19 กับ peptic ulcer นะคะ โดย paper นี้เนี่ยนำมาจากการศึกษาในซาอุดิอาระเบียค่ะ เป็นเคสผู้ป่วยชายอายุ 23 ปีนะคะ มาด้วยอาการคลื่นไส้มี melena มา 3 วันค่ะ ไม่มีอาการทาง respiratory symptom อะไรเลยค่ะ Diagnosis นะคะ เป็น perforated peptic ulcer with COVID-19 infection ค่ะ โดย mechanism นะคะ เขาเชื่อว่าเกิดจากการที่ SARS-CoV ไวรัสใช้ ACE2 receptor เป็น receptor ในการเข้า host cell โดย ACE2 receptor นะคะ พบมากในปอดและ adipose cell ค่ะ ซึ่ง adipose cell เนี่ยก็อยู่ใน GI tract เช่นกัน ทำให้เกิดอาการทาง GI symptom ได้ในผู้ป่วยโควิด-19 เช่นกันกับอาการทางปอดที่ present ในผู้ป่วยโควิด-19 ค่ะ นอกจากนี้ paper ยังได้รวบรวมผล endoscope ของผู้ป่วยโควิด-19 ที่มาด้วย GI symptom พบว่า 44% มี active ulcer 22% มี erosive hemorrhagic gastritis ค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ เป็น role ของโปรไบโอติกใน Peptic Ulcer Disease ค่ะ paper นี้นะคะนำมาจาก Best Practice and Research Clinical Gastroenterology ตีพิมพ์ปี 2016 ค่ะ Probiotic in H. pylori Induced Peptic Ulcer Disease จากการศึกษานี้นะคะ พบว่าการใช้โปรไบโอติกเป็น monotherapy เนี่ยสามารถลด H. pylori density ได้ 2-64% และสามารถกำจัด H. pylori ได้มากถึง 32.5%ค่ะ และหากนำโปรไบโอติกนะคะมาเป็น adjuvant คู่กับ antibiotic จะเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาได้ odds ratio อยู่ที่ 1.12 ถึง 2.07 ค่ะ แต่มีข้อจำกัดนะคะ คือ strain specific และ significant เฉพาะในกลุ่มที่เป็น ineffective antibiotic regimen ค่ะ โปรไบโอติกนะคะ สามารถลด adverse effect ของ antibiotic ได้ โดยการศึกษาของกลุ่มตัวอย่างพบว่ากลุ่มคนที่ได้โปรไบโอติกเป็น adjuvant เนี่ย มี adverse effect อยู่ที่ 12.9 ถึง 31.5% เทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้โปรไบโอติกเป็น adjuvant เนี่ย เกิด adverse effect ถึง 24.3 ถึง 45.9%เลยค่ะ โดย adverse effect ที่สามารถลดได้อย่าง significant เลยนะคะ ก็คือ diarrhea ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การศึกษานี้ยังมีข้อจำกัดอยู่ค่ะ เนื่องจากยังไม่ทราบ optimal probiotic species ยังไม่ทราบโดสและระยะเวลาการรักษาที่ชัดเจนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็น reference ของ paper ที่ได้นำเสนอไปนะคะ สามารถไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ